ขี้เหนียนี่ตายเจ้างานนี้ กูไม่เข้าใจเลยแหละ ไซเขาไม่ปั้นเครื่องวะน้องโฉม แต่มานั่งทิ่มพันนี้ ทิ่มกันตายแล้วโมเราอะ ถึงน้าเถียรมึงว่าตาล่อไหม ตาล่อไหมน้องโฉม เป็นคนตาล่อ ก็คิดแล้วว่าลูกตายได้ 15 นาทีอยู่เลย ก็เรียบร้อย ไม่ดำเนินคดีอะไรแล้ว ก็ปล้ำเยี่ยวเบี้ยค่าเสียหายอย่างเดียว ก็ไอ้ถึกอะมันขึ้นไป กูก็ไม่รู้มันปีนขึ้นไปพรือนะบนต้นถั่วงอก ก็ไปกันสักสี่ห้าคนได้ ถึงไอ้ถึกมันอยู่ดีมันก็พลัดลงมาคอหัก มึงเข้าใจไหม หาก็ตาย ถึงก็ชาวบ้านก็คือก็คิดว่าในห้าคนนี้แหละ ไม่รู้ใครผลักไอ้ถึกลงมา เข้าใจไหมล่ะ ก็ตอนแรกกันแกก็สู้ดีอะน้าเถียร แกว่ากูไม่ยอม กูไม่ยอม กูเอาเรื่อง กูเอาเรื่อง สุดท้ายนั่นแหละ เขาให้มา 30 บาท 30 บาทน้องโฉม แกจบเรื่องจะปังพล เออ พันพรือ แล้วจะแหลงเรื่องจริงไหมน้าเถียร เติ้นนี่ฉันมาช่วยงานเติ้นกับบุญเลย เติ้นยังจะมาเอิดกับฉันตา ฉันทิ่มกับสากเบือนี่จริงวะ อย่าว่าฉันไม่สู้คนนะ ถ้าพวกฉันมาฉันสู้นะ แต่ถ้าฉันมาคนเดียวฉันอาจจะไม่สู้ นั่นแหละมึงคิดแลแหละ เป็นไปได้ไหม คนมัน เนี่ยเขาเรียกว่าตาล่อ กะนั่นแหละ กะนู้นเขาดำเนินคดีอยู่นู้น ถึงกูอีแหลงให้ฟังนะน้องโฉม เรื่องกฎหมายมรดกนะ คือพันนี้นะ ถ้าแกเอาพันนี้อะ ถ้าแกเข้าไปรวบรัดตัดตอนพันนี้อะ มึงเลยแกแค่ไปทำเรื่องเป็นผู้จัดการมรดกพักเดียวน้าเถียรนี่ คือมรดกมึงเข้าใจไหม กฎหมายมรดกเนี่ย เวลาคนคนหนึ่งตายแล้วนั่นแหละเขาจะเกิดเป็นมรดกขึ้นมา ถ้าเจ้ามรดกตาย มรดกมันก็เกิดขึ้นมา แต่มรดกเนี่ยวินมึงเข้าใจไหม มันจะมีส่วนที่เป็นรายรับ ที่เป็นผลประโยชน์ ที่ดิน ทรัพย์สินต่างๆ รวมถึงหนี้สินทั้งหมดและสิทธิต่างๆ มันจะโอนเข้าสู่กองมรดก เพราะฉะนั้นไอ้ถึกหนี้ ธ.ก.ส. ที่มันติดอยู่ หรือว่าหนี้อะไรต่างๆ นานา มันต้องไหลเข้าสู่กองมรดกกัน เพราะฉะนั้นน้าเถียรจะรับเฉพาะมรดกอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรับเอาไปเฉพาะ จะรับเฉพาะกองมรดกที่เป็นส่วนที่รายรับอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรับหนี้สินไปกัน ต้องไปจ่ายหนี้ออกกัน ถูกไหมล่ะน้องโฉม ตามหลักมันเป็นแบบนั้น ถึงหลักการมันเนี่ย คนเราพอตายแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะไหลลงสู่กองมรดก ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ในกองมรดกกันจะมีสองแบบ คือหนึ่งวิน ผู้รับพินัยกรรม ไอ้นี่เขาเขียนไว้แล้วก่อนตายว่าให้ใครมั่ง อันนี้มันชัดเจนไปแล้ว ถ้าทำเป็นหนังสือเรียบร้อย กับสอง ถ้าไม่ทำมันจะไหลไปสู่ทายาทโดยธรรม เขาเรียกพันนั้น น้องโฉมครับ ทายาทโดยธรรมเนี่ยมันจะมีหกลำดับ ก็คือหนึ่ง ผู้สืบสันดานเนี่ย ลูกนี่แหละ ลูกทั้งชอบกฎหมายและไม่ชอบกฎหมายอะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหม บุตรบุญธรรม สองก็คือพ่อแม่ สามก็คือใครอะนะ สาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน ห้า ปู่ย่าตายาย หกก็คือลุงป้าน้าอา ลำดับมันจะขยับตามแบบความเข้มข้นของสายเลือดไปเรื่อยๆ ถ้ามีลูกก็ได้ลูกทั้งหมด ถึงบางส่วนอาจจะต้องจัดสรรให้กับคู่สมรส ให้ผัวให้เมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ก็ต้องไปลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่เป็นพันนี้ แกจะเอาเฉพาะ ไหนแกฟังอยู่ไหมน้าเทียน มึงแหลงเบาๆ นะ แกจะเอาไปเฉพาะส่วนที่ได้เป็นสมบัติไม่ได้ หนี้สินต้องเอาไปกัน ในกองมรดกอ่ะ เออ ทิ่ม ทิ่ม ทิ่มต่อถ้าเขาอีแกงนะ ใช่ ที่มีตายกูเข็ดว่าอะไรตายแล้วงานนี้ เออ